สวัสดีครับผมจะมารีวิวครับ แจกเซิร์ฟสกายวอลกันนะครับ ผมขอสักนะติดตามผมได้ไหมนะครับ แค่สัก200กว่าคนนะครับ ผมจะแจกเซิร์ฟมากขึ้นนะครับ เราจะไม่เข้านะครับ ผมจะไม่เข้าไป ดูรหัสนะครับนี่ครับ แกนี้ครับเดี๋ยวผมก็ต้องจบคลิปผมไม่ทำนานนะครับ นี่นะครับ ตอนที่คุณจะเข้าไปคุณใส่รหัสแล้ว คุณใส่ว่า อะไรนะ ของหรือไม่แน่ก็ทับ I G ครับ ISTER นะครับ แล้วก็ไม่แน่ก็อันนั้น ของเซิร์ฟประเทศอังกฤษครับสมัครเหมือนอังกฤษได้แต่ต้องสองรอบนะครับ เขียนสองรอบนะครับ สองรอบเท่านั้น แต่ผมก็จะไม่เข้าไปให้ดูนะครับ ติดตามไม่ถึงนะครับ200ผมจะมา แจกเซิร์ฟนี่ ผมแจกไปแล้วสองเซิร์ฟนะครับ นี่เลยครับเซิร์ฟนี้ กับเซิร์ฟนี้นะครับ นี่ นี่มันยังไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับ ตอนนี้กำลังจะปรับปรุงนะครับ มาแจกแค่นี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ เบสวอลนี่ก็เบสวอลนี่ซ้ำผมยังไม่ได้ลบสักทีเลย ผมยังไม่ให้นะในพวกนี้ คุณต้องนั่นก่อน คุณต้องติดตามให้ผมถึง 200 นะครับ ผมจะแจกให้ แต่นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ กระดิ่งนะครับ อย่าลืมนะครับ แค่นี้ครับ ลากันก่อน